การเก็บเกี่ยวต้นกก หนึ่ง การตัดกก จะใช้กกที่ลำต้นไม่แก่มากจนเกินไป หรือสูงประมาณหนึ่งเมตร ถือว่าใช้ได้ สอง การคัดขนาดกก จะใช้วิธีการกำยอดกกไว้ แล้วสลัดให้กกที่สั้นกว่าหลุดออกมา แล้วเก็บรวบรวมกกที่หลุดออกมาแล้วมาสลัดใหม่ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหมด จากนั้นตัดยอดทิ้ง เหลือไว้แค่เพียงลำต้น สาม การจักกก จะใช้กกที่คัดขนาดมาแล้ว ตัดเป็นเส้นเล็กๆ กกหนึ่งต้นจะได้ประมาณ สามถึงห้า เส้น ขึ้นอยู่กับความต้องการความละเอียดของผืนผ้า โดยจะตัดไส้ในสีขาวออก สี่ การตากกก จะตากเป็นลำต้นก็ได้ หรือใช้วิธีการซอยก็ได้ จะตากในบริเวณที่แดดจัดๆ ตากไว้ประมาณ สองถึงสาม วัน สังเกตต้นกกที่แห้งจะมีสีขาวนวล ห้า การจัดเก็บกก จะนำกกขนาดเดียวกันมากองรวมกัน แล้วใช้เชือกมัดเป็นมัดใหญ่ๆ โดยหนึ่งกองมัด สองถึงสาม ช่วง แล้วนำไปเก็บบริเวณที่แห้งไม่มีความชื้น